รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ สอง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนายสุรศักดิ์ ภูบัวเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนยานางศึกษา ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าร่วมกับข้าราชการครู ดำเนินการพัฒนาและแก้ไขปัญหามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการกำหนดแผนพัฒนาสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา และมีการดำเนินการตามแผนพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การดำเนินงานตามแผนพัฒนาสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมกับข้าราชการครู ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนดอนยานางศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีการนิเทศติดตาม การใช้หลักสูตรประเมินผล การใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอยู่เสมอ หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าร่วมกับข้าราชการครู ได้วางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและดำเนินการปฏิบัติการสอน จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผลที่มีประสิทธิภาพ นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าร่วมกับข้าราชการครู ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ได้ตรงตามที่หลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุงแก้ไขให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมกับข้าราชการครู ได้ดำเนินการจัดระบบการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างต่อเนื่อง แก้ไขปัญหาโดยการส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยได้มีการรายงานผลการประกันคุณภาพภายในให้หน่วยงานต้นสังกัด และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้รับทราบทุกปีการศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมกับข้าราชการครู ได้ดำเนินการวิเคราะห์และศึกษาสภาพปัญหาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยใช้การส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าร่วมกับข้าราชการครู ตลอดทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกันดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งผลให้การดำเนินงานของสถานศึกษาทั้งสี่ด้านเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าร่วมกับข้าราชการครู ได้ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียนและจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุงเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการดำเนินงาน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าร่วมกับข้าราชการครู ได้ร่วมกันดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสทางการศึกษา เกิดความเสมอภาคทางการศึกษา โดยได้ดำเนินโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โดยดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้าร่วมกับข้าราชการครู ร่วมกันดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการแก้ไขปัญหา พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกันดำเนินงานบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาสถานศึกษาโดยสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าร่วมมือกับผู้บริหารสถานศึกษาทุกสถานศึกษาได้ดำเนินสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ข้าราชการครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมกับข้าราชการครู สถานศึกษา ได้ดำเนินการจัดระบบการให้บริการผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นชุมชน และภาคีเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถทักษะเพื่อการศึกษา เพิ่มสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานด้านการศึกษามากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษา และนำผลการดำเนินงานไปปรับปรุงและพัฒนา ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐประเด็นท้าทายเรื่อง การเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา สำเร็จลุล่วงบรรลุผลและเกิดผลลัพธ์การพัฒนาดังนี้ ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงปริมาณ หนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อย ของนักเรียนได้รับการดูแลในเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา สองร้อยล้านหนึ่งร้อย ของสถานที่ในบริเวณสถานศึกษาได้รับการพัฒนาให้มีความปลอดภัยแก่นักเรียน เชิงคุณภาพ หนึ่ง สถานศึกษามีระบบความปลอดภัยในสถานศึกษาให้กับนักเรียนอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ สอง นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และได้รับการส่งเสริมและพัฒนาเต็มตามศักยภาพอย่างรอบด้านประเด็นท้าทาย ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาครูสู่มืออาชีพเพื่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนาครูสู่มืออาชีพเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสำเร็จลุล่วงบรรลุผลและเกิดผลลัพธ์การพัฒนาดังนี้ ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงปริมาณ หนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อย ของครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สองร้อยล้านหนึ่งร้อย ของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ สามร้อยล้านหนึ่งร้อย ของครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการนิเทศกำกับติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เชิงคุณภาพ หนึ่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนดอนยานางทุกคนได้เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สอง มีหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ สี่ ครูทุกคนได้รับการนิเทศกำกับติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้งประเด็นท้าทาย ระดับสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะอาชีพและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษา และการสร้างโอกาสทางการศึกษาทุกช่วงวัย การพัฒนาทักษะอาชีพและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษา และการสร้างโอกาสทางการศึกษาทุกช่วงวัย สำเร็จลุล่วงบรรลุผลและเกิดผลลัพธ์การพัฒนาดังนี้ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงปริมาณ หนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อย ของนักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง และตรงตามสภาพปัญหา สอง ร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนได้รับการส่งเสริม สนับสนุนให้เรียนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นผู้มีจิตสาธารณะ และสมรรถนะตามที่กำหนด สาม ร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถได้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมทักษะทางวิชาการด้านต่างๆ ในแต่ละระดับ เช่น ระดับศูนย์เครือข่าย ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขต สอง และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ ร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านต่างๆ ให้ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ เช่น การขอเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ การดำเนินงานบริษัทสร้างการดี เป็นต้น เชิงคุณภาพ หนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ สอง นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และได้รับการส่งเสริมและพัฒนาเต็มตามศักยภาพอย่างรอบด้าน สาม โรงเรียนดอนยานางศึกษามีหลักสูตรเชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายทางการศึกษา